ว่า เขาต้องการที่จะกลับมาคืนดีกับคุณลุงไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปนิดชีวิตบ้านๆในอเมริกานะคะ เช้านี้อากาศหนาวจัดเลยค่ะ ลบสามองศาออกไปดู ต้นไม้ใบหญ้าออกไปดูดอกไม้แล้วนะคะ ปรากฏว่าแม่คะนิ้งลงเยอะเลย ดอกไม้ก็เฉาไปชั่วขณะ เดี๋ยวรอดูว่า มันจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีแดดไหมวันนี้ อ่ะต่อจากคลิป ก่อนนะคะ หลังจากที่เหตุการณ์เหล่านั้นผ่านไป ปนิด ก็ได้ส่ง ข้อความไปถึงผู้หญิงคนนั้น ว่า เขาต้องการที่จะกลับมาคืนดีกับคุณลุงไหม นะคะ ถ้าหากว่าต้องการ ก็จะ หย่าให้นะคะ ปนิดก็ พูดไปแบบนี้ แล้วปนิดยังบอกอีกว่าที่แน่ๆ ฉันได้ถามคุณลุงเขาแล้วนะ เขาบอกว่า เขาไม่หย่า นะคะ เพราะถามหลายครั้งแล้ว และทุกครั้งเขาก็ตอบบอกว่าไม่ เพราะฉะนั้น ฉันก็เลยอยากจะถาม ทางฝ่ายของคุณบ้าง คุณมีความคิดเห็นยังไง แต่ว่า นางก็ไม่ตอบนะคะ นางเลือกที่จะเงียบนะคะ แต่ปนิดรู้ว่ารู้แหละว่าเขา อ่านนะคะ เพราะว่าส่งข้อความไป ผ่านกล่องข้อความนะคะ ถ้าหากว่า เขาอ่านเราก็จะรู้นะคะว่าเขาอ่าน เสร็จแล้ว ปนิดก็ไม่รู้หรอกนะคะว่า เขากลัวอะไร กลัวความลับ จะเปิดเผยหรือเปล่าหรืออะไรปนิดก็ไม่ทราบนะคะ แต่จริงๆแล้วปนิดก็ไม่ได้ไปใส่ใจชีวิตของเขา มากนักนะคะ ก็เลือกที่จะ นิ่งในแบบของปนิดนี่แหละ แต่อย่ามาวุ่นวายกับ ชีวิตครอบครัว นะคะ เสร็จแล้ว เขาก็ยังแอบคุยกันเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่า แบบไม่โจ่งแจ้งมากนักนะคะ ปนิดก็ ไม่ได้ไปสนใจและนะคะ ก็คือ เลือกที่จะ นิ่ง เลือกที่จะ ใจเย็นนะคะ ในช่วงนั้นช่วงที่จะเซ็นใบหย่ากันนะคะ เพราะว่าคุณลุงเขาส่งใบหย่าไปที่ประเทศไทยเสร็จแล้วนางไม่ยอมเซ็น แต่นางกลับไปหาทนายนะคะ หาทนายเพื่อขอคำปรึกษาว่าเนี่ยเขาส่งใบหย่ามาให้ฉันแล้วเนี่ยฉันจะต้องเซ็นไหม หรือจะต้องทำอะไรยังไง ทนายแนะนำนางบอกว่าคุณควรที่จะเริ่มเช็คว่าเรื่องอ่าที่คุณไปอยู่ที่โน่น คุณไปอยู่กี่ปีก่อนที่ก่อนหน้าที่จะไปอยู่คุณทำงาน คุณได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ นางก็บอกกับทนายไป บอกว่าฉันเนี่ยได้เงินเดือนเดือนละ หมื่นห้าพัน ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่โน่นนะคะ เสร็จแล้วทนายก็คำนวณออกมาเป็นเวลาสองปีนะคะ แล้วนางก็ส่งเรื่องมาบอกกับคุณลุงบอกว่าเนี่ยทนายของฉันบอกมาแบบนี้แบบนี้นะ เป็นจำนวนจำนวนเงินเท่านี้เท่านี้นะ คุณสามารถที่จะจ่ายให้ฉันได้ไหม คุณลุงบอกว่าฉันไม่มีเงินก้อนให้นะ แต่ฉันจะผ่อนเป็นรายเดือนให้เดือนละสองร้อยอ่าก็คือเดือนละ หกพัน บาทไทยนะคะ แล้วนางก็ตกลงข้อเสนอนั้นก็คือกำขี้ดีกว่ากำตดนะคะ เมื่อทำตามข้อเสนอนั้นคุณลุงเขาก็ส่งไปให้ทุกเดือนนะคะ ก็คือคงจะคิดด้วยว่าเป็นการช่วยเหลือเด็กน้อยคนนั้น คำว่าเด็กน้อยคนนั้นก็คือลูกของนางนะคะ แต่ป้านิดไม่ไม่ปักใจหรอกว่าจะเป็นลูกของนางจริงๆ หรือเป็นลูกบุญธรรมที่นางกล่าวอ้างนะคะ อันนั้นป้านิดตัดออกไปเพื่อเห็นกว่าเพื่อเห็นกับเด็กน้อยป้านิดก็จะไม่ก้าวล่วงตรงนั้นแล้วก็ตัดส่วนที่คุณลุงจ่ายไปทุกเดือนนะคะ จนกระทั่งจ่ายไป ได้ สามปีนะคะ จ่ายไปได้สามปี อันนี้อันนี้คือป้านิดไม่ได้ไป พูดถึง ก่อนหน้าที่ป้านิดจะมาอยู่นะคะ แต่ว่าป้านิดพูดในส่วนที่ป้านิดมาอยู่ ในช่วงนั้น นะคะ ก็คือ ส่งไป เป็นเวลาสามปีแล้ว ป้านิดก็เลย เห็นว่า เออ ก็เห็นแก่เด็กน้อยแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าตัด ออกไป แต่ เหตุการณ์มันก็พลิกผันไปอีกทีหนึ่ง นางก็ยัง ส่งข้อความมาอยู่บ่อยๆ สุดท้ายป้านิดก็เลย <laughs> บล็อกนางนะคะ ใช้ รหัสผ่านส่วนตัวของคุณลุงนั่นแหละ จัดการบล็อกนางไปซะเองนะคะ ทั้งโทรศัพท์ด้วย นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เหตุการณ์มัน เกิดขึ้นยังไง แต่สุดท้าย ไม่มีการติดต่อกัน นะคะ รวมทั้งทุกวันนี้ คุณลุงเขาก็ไม่ใช้ อินเทอร์เน็ตไม่ใช้โทรศัพท์ใดๆทั้งสิ้น ถ้าจะใช้โทรศัพท์ คุณลุงเขาใช้โทรศัพท์กับป้านิดนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณลุงเขาก็มีโทรศัพท์นะคะ แต่ว่าคุณลุงเขาไม่ใช้ นะคะ เขาเลือกที่จะใช้ของป้านิดและ อันนั้นก็คือสบายใจไปอีกเปราะหนึ่งนะคะ ดังนั้นชีวิตของป้านิดก็ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนในทุกวันนี้ เดี๋ยว ป้านิดจะมาเล่า ตอนจบ ให้ฟังในคลิปหน้านะคะว่าตอนจบมันจะเป็นอย่างไร มันจะ หักเหไปในทางทิศใดนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ